ร้านดีมีบอกต่อวันนี้เป็นร้านที่แทบทุกพื้นที่ต้องมีเช้าๆพี่มิกพี่พีคกินอะไรกัน
หมูปิ้งค่ะ
หมูปิ้งข้าวเหนียวหมูร้านนี้มี และเห็นบอกว่าเป็นที่รักของลูกค้าด้วย อุ้ยให้เยอะ ไม่ใช่ให้ข้าวเหนียวเยอะอย่างเดียว หมูเยอะด้วย ขายมาจนหนี้นอกระบบเป็นอยู่ 20 ปีพี่มิกพี่พีคปลดได้เลย
เพราะร้านนี้
เพราะร้านนี้เพราะขายแบบนี้แหละ รู้จักร้านนี้ไหมพี่พีค
พีครู้ค่ะ
เอ้ย
ชื่อร้านข้าวเหนียวเจ๊สุภาพ
ว้าว
อยากดูกันไหมคะ
อยากสิครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
สมราคาครับเกินยิ่งกว่าราคาอีกราคาถูก
รสชาติอร่อยครับ
อร่อยค่ะ ป้าแกให้เยอะแล้วก็อร่อยด้วยใจดีพูดเพราะแล้วก็ลุงก็ขี้แหยกขี้เล่นค่ะ
ทุกอย่างสุดปลายอ่อน
แปลว่าอะไร
สุดยอดไง
ชื่อสุภาพค่ะ เจ๊ภาพข้าวเหนียวซิ่งค่ะ ขายเฉพาะตรงนี้มาเกือบ10 ปีแล้วค่ะ ร้านนี้มีขายตั้งแต่รุ่นแม่เลย สมัยเราเด็กๆอะสมัยเราอยู่ป.1 ป.2 แม่ก็ขายข้าวเหนียวมาอยู่แล้ว สมัยก่อนร้านแม่ยังใส่กระบุงหาบขายอยู่เลยแต่เป็นหม้อดิน แม่จะมีแค่ 3 เมนูเองเนื้อหวานเนื้อเค็มปลาป่น
แล้วทำไมเราถึงแบบมาขาย
มันเป็นอาชีพของแม่ไงเราก็เลยก็ทำตามอาชีพที่เราเคยทำเคยเห็นเราเคยได้คลุกคลีกับอาชีพนี้มาก่อนเราก็ต้องเอาอาชีพนี้เป็นหลัก ป้าทำมาแล้วหลายอาชีพค่ะ เป็นลูกจ้างโรงงานเงี้ย ไปเป็นแม่บ้านที่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มาจบตรงที่ค้าขาย เมื่อก่อนนี้แย่มากเป็นหนี้20%ปิดบ้านแอบเจ้าหนี้ก็มี ไปกู้เจ้านี้มาใส่เจ้านั้นมากู้เจ้านี้มาใส่เจ้านี้อะไรมันไม่ได้แล้ว จนมีลูกสาว ที่ทำให้แม่ยืนได้ทุกวันนี้เนี่ยคนนี้ที่เก่งที่สุดทำให้แม่มีได้ทุกวันนี้ มีทุกสิ่งทุกอย่างให้แม่ เนี่ยคนนี้เนี่ยกำลังสร้างบ้านให้แม่อยู่ใกล้จะเสร็จแล้ว
เราเหลือเงินก้อนสุดท้ายที่อยู่ในบัญชีอ่ะคือ 3,000 มันก็เลยฝังใจว่าไม่อยากเป็นหนี้เพราะเรารู้ว่าการเป็นหนี้มันไม่ใช่สบายพี่ 3,000 นี่คือทั้งครอบครัวหนูใช้เวลา 2-3 ปีถึงปลดหนี้ให้แม่ได้
ตอนปลดหนี้ให้แม่ได้รู้สึก
ดีใจค่ะคือแม่ไม่ต้องมาเป็นหนี้แล้ว
กิจการเราอะมีความผูกพันแล้วก็รัก
รักค่ะรักเพราะว่ามันเป็นกิจการที่ทำให้เรามีเงิน ใช่พี่ถึงปลดหนี้ได้ทุกอย่างมันท้อไม่ได้มันถอยไม่ได้มันต้องสู้อย่างเดียวอะถึงจะล้มแต่เราก็ต้องลุกให้ได้
คุณป้ารักร้านข้าวเหนียวหมูร้านนี้ขนาดไหน
ก็รักอ่ะก็รักทุกร้านที่ป้าให้ลูกขายอะทุกร้านที่มีอยู่ป้ารักเพราะมันเป็นอาชีพของเราเราก็ต้องเหมือนเราก็ต้องดูแลเขาเนาะเขาทำให้เรามีทุกวันนี้ร้านข้าวเหนียว
มันเป็นของที่อร่อย
มีความสุขไหมคะคุณลุง
สุข ก็ที่ได้ออกมาขายของลูกค้ามาลุงก็ให้เยอะๆนะเขาก็กินอิ่มไหมล่ะเขาก็ติดเรากินอิ่มแล้วเราก็มาก็แจกมั่งอะไรมั่งเงี้ย มันก็มีความสุขดีเมียนี่รักมาก
ร้านป้าอยู่หลังบกส.สระแก้วหน้าโลตัสร้านเล็กๆค่ะตั้งอยู่หน้าร้านพี่แก้วทิพย์ร้านทองตังเซ็งเฮงค่ะเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง10 โมงเช้าค่ะ
โอ้โห เจ๊สุภาพ ลูกค้าติดและจำได้หมดเลยลูกค้าชอบอะไร
เหมือนเดิมไหมอย่างนี้
เหมือนเดิมไหมใช่
เขาจำ
แต่เจ๊คือถ้าไปเนี่ยเราทักว่าอ้าวครั้งที่แล้วไม่ใช่คนนี้นี่อันนี้อย่าทักกันอย่าทักแบบนี้
ไม่เหมือนเดิมละ
ลักษณะเราระวังตัวเยอะนะ
เจ๊อย่าเล่นกันแบบนี้
งั้นถ้าเกิดว่าอยากจะไปเดี๋ยวหนูบอกพิกัดให้
ที่ไหนนะพี่พิก
อยู่ที่วงเวียนสระแก้วนะคะอยู่ตรงหลังบขส.อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะไปอุดหนุนเจ๊สุภาพได้ค่ะ
ครับ